สบายดีครับพอเบอริร์ดทุกขูทุกคนเนาะเมื่อวานมาพบกับสองเป็นกล่าวพันแน,แน่นอนเก่าสิ่งเคยเนาะเมื่อวานเนาะเล็กมีข้าวหลังนะเนาะหรือว่าเขาเล่นเนาะจากติ๊กต็อกเนาะเขาแซ่กันฉะนั้นวันไหวว่าติ๊กต็อกเลยพี่นนะ้องเนาะเพราะว่ามีกลุ่มนะสองเที่ยวครับกลุ่มหนึ่งเนาะ ไปเที่ยวทีอ่าผู้เบียร์หรือน้นงนนองไปท่าจันบุรเนาะไปในไทยเนาะทายวิดีโอปกติเป็นี่วนตัคนเนาะแต่ก็ทายไปไทายมาจับเลยฝากาพหนึ่งเนาะเหมือนจะเป็นดูเงาๆคือกับกิ้งคองพี่น้งนะองแมนไทบอลเนาะตอนนี้จะเอาคลิปตัวนั้นมาฝากทานผู้ชมนะพี่น้องถ้าในรับชมแล้วมี้อคิิเหินจังไลเนาะว่าแม่นคล่ของไทบอลพี่น้องเนาะไปชมกันเลยพี่น้องป้าย

ลล้วงแล้วโอ้ขอถ่ายได้ไหมเนาะหลังจากทำม,มือส้มเบื้องเดียวา่าปีนา้นั่นรเลยขอขี้ดินของทำมือส้มบาฟาพีปิ้นเงาเงาเนาะมีการนนาขืนขืนเล้งเต้งเนาะใครคือคิงของทำม,มือส้มบาเมียนแทบบอลดื้ดอปะปิ้นแค่ยังเขาสร้างขึ้นมาเองบอ่ทุกคนเนาะอ่า คลิปนี้ก็ขอมากาวสันสริเพียงสังน่อเนาะทุกคนเนาะท้ายนี้ก็ขอไม่พอใจให้ทำผระสมเจ็ซีของบอลเล็กจนมีชุกภาาแข็งแรงเนาะนำรวยเงินทองมากมายครับพี่น้องบ๊ายบาย